ท่านประธานเรียนท่านผู้บริหาร เรียนเพื่อนสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมครับ ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลครับ ก่อนที่จะตรงไปที่คำถามว่าแนวทางในการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศไทยคืออะไร ผมต้องขอยกเครดิตให้คนที่มีอิทธิพลกับความคิดกับผม รวมถึงการพูดถึงครั้งแรกที่ผมเคยมาอยู่ที่สภาอุตสาหกรรม คนที่มีอิทธิพลกับผมเป็นอาจารย์ของผมครับ เขาชื่อไมเคิลพอตเตอร์เป็นคนที่คิดเรื่องเกี่ยวกับ Cluster Policy แล้วครั้งแรกที่ผมเคยมาเยี่ยมที่สภาอุตสาหกรรมก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตอนนั้นปลัดน่าจะเป็นปลัดจักรมณนะครับ ที่เชิญไมเคิลพอตเตอร์มาพูดที่สภาอุตสาหกรรมแบบนี้ และพูดเกี่ยวกับนโยบายในการพัฒนาอุตสาหกรรม ก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พูดต่อจากอาจารย์ไมเคิลพอตเตอร์เมื่อที่เคยพูดกับสภาอุตสาหกรรมไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด Executive Summary ครับ สรุปสำหรับท่านผู้บริหารนโยบายอุตสาหกรรมก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับอุตสาหกรรมไทย มีสาระสำคัญทั้งหมด สาม ประเด็นด้วยกันครับ ซึ่งผมอยากจะเชิญชวนให้สภาอุตสาหกรรมได้มีโอกาสทำงานร่วมกับพรรคการเมือง ถ้าท่านเห็นด้วยกับสาระสำคัญที่ผมขึ้นจออยู่ณปัจจุบัน ผมคิดว่าเราต้องมาคุยกันเรื่องเป้าหมาย เริ่มกันที่เป้าหมายครับว่าปัจจุบันเราต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นยังเป็นเศรษฐกิจแบบ low tech low touch อยู่ เดี๋ยวผมจะเอาเอาตัวเลขให้ดูครับว่าทำไมผมยังคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่ถึงแม้ว่าจะผ่านมา สิบยี่สิบ ปีจากครั้งแรกที่ผมมาที่สภาอุตสาหกรรม ผมคิดว่าเป้าหมายร่วมกันที่สภาอุตสาหกรรมกับพรรคการเมืองจะต้องคิดในช่วงต่อไปคือจะทำอย่างไร ให้อุตสาหกรรมไทยพัฒนาไปในเป้าหมาย ให้กลายเป็นอุตสาหกรรม High Tech High Touch ทำยังไงให้อุตสาหกรรมมีดิจิตอลอยู่ในนั้น แล้วก็มีดีไซน์อยู่ในนั้น อันนี้คือเป็นเป้าหมายใหญ่ที่ทุกคนในห้องนี้ถ้าท่านเห็นด้วย ก็จะได้มานั่งคิดต่อกันว่าจะทำยังไงให้อุตสาหกรรมไทยมัน High Tech High Touch คราวนี้ถ้าเป้าหมายเป็นอย่างนั้น ทิศทางในการพัฒนาก็จะต้องเปลี่ยนครับ หรือ strategic direction ก็จะต้องเปลี่ยนตามเพื่อจะให้ไปถึงเป้าหมายนั้นเหมือนกัน ตอนที่ไมเคิลพอตเตอร์มาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็นโยบายในพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศไทยเป็น Made in Thailand ตอนนั้น คุณพอตเตอร์มาที่นี่และทำให้มีคลัสเตอร์ สิบ อุตสาหกรรมที่ยังมีอยู่ในปัจจุบันทำยังไงให้คลัสเตอร์เหล่านั้นมาเกิดขึ้นในประเทศไทย Made in Thailand ผมคิดว่าในเศรษฐกิจอันต่อไป Made in Thailand ไม่ได้แล้วครับ ต้องเปลี่ยนเป็น Made with Thailand ซึ่งไม่ได้กำหนดขอบเขตอยู่ใน อาณาจักรของประเทศไทยอย่างเดียว แต่ทั่วโลกแล้วทำยังไงให้เราเข้าไปอยู่ใน supply chain อย่างนั้น โดยที่ไม่จำกัดตัวเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปในเรื่องของทิศทางในการพัฒนา เมื่อเป้าหมายเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยน วาระที่ สาม ก็คือเรื่องของปัจจัยการผลิต ในอดีตที่ผ่านมาเรามีอยู่ สอง แบบถูกไหมครับ ที่เน้นเรื่องที่แรงงานก็จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็น labor intensive อีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้เครื่องจักรมากกว่าคนก็จะเรียกว่า capital intensive อันนี้คือวิธีคิดแบบโบราณ คราวนี้ต่อไปเนี่ยถ้าจะให้เป็น industry ห้าจุดศูนย์ ที่มันมากกว่า สี่จุดศูนย์ เนี่ย ห้าจุดศูนย์ เนี่ยเขาเรียกว่า personalization ซึ่งหมายความว่าจะทำยังไงให้เครื่องจักรกับคนหุ่นยนต์กับคนมาทำงานร่วมกัน เพื่อผลิตสินค้าที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่มีความหมายกับลูกค้าที่มีความหมายต่อมนุษยชาติทำยังไงให้มันมีคุณค่ามากกว่าราคาที่ถูกลง อันนี้เนี่ยถ้าเป็นสรุปผู้บริหารที่ทุกท่านเห็นด้วย สองสาม สไลด์ต่อจากนี้กับเวลาที่เหลือ ผมจะเอาตัวตัวเลขให้ท่านดูครับว่า ข้อมูลที่สนับสนุนเหล่านี้มีอะไรบ้าง Low Tech Low Touch เป็นยังไงครับ ที่ผ่านมาการส่งออกของประเทศไทยเนี่ยแทบจะไม่ได้ใส่เทคโนโลยีลงไปครับ ของประเทศไทยคือเส้นสีส้มที่เริ่มต้นที่ ยี่สิบหกจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับสัดส่วนการส่งออกในเทคโนโลยี จนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปการส่งออกที่มีสัดส่วนที่เป็นเทคโนโลยีเท่าเดิมครับ ในขณะเดียวกันกราฟสีแดงเวียดนามเริ่มต้นที่ สิบสามจุดหนึ่งสาม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนี้กลายมาเป็น สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่ง อันนี้คือการที่เขา migrate จาก low tech low touch เป็น high tech high touch ที่เวียดนามทำมาได้ ต่อมาคำว่า high touch คือการส่งออกที่จะต้องใส่ดีไซน์เข้าไป อันนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่อยากจะใส่ดีไซน์ ใส่แบรนด์ ใส่วัฒนธรรมลงไปทำให้กลายเป็นอุตสาหกรรม high touch เรามีคุณอภิสิทธิ์ไล่ศัตรูไกล อดีตผอเศรษฐกิจสำนักสร้างสรรค์ ที่มาเป็นบัญชีรายชื่อให้กับพรรคก้าวไกล และตั้งใจจะทำเรื่องนี้จริงๆ เพื่อที่จะให้เป็น high tech high touch ให้ได้ ต่อมาครับ อะไรคือ made in Thailand อะไรคือ made with Thailand made in ก็มีอีกแบบหนึ่ง made with ก็มีอีกแบบหนึ่ง made in ที่เห็นได้ชัดที่สุดคือนโยบายอุตสาหกรรมของอินเดียที่ชื่อว่า Make in India กำหนด ยี่สิบห้า อุตสาหกรรมให้มาลงทุนในอินเดีย แต่อินเดียก็ทำได้เพราะอะไรครับ เพราะประชากรก็เป็นพันล้าน ตลาดเขาใหญ่ เขามีปัจจัยการผลิตที่เยอะ เขาถึงได้ทำเป็น Make in India ได้ Made with คืออะไรครับ เห็นได้ชัดที่สุดคือไต้หวัน ไต้หวันนี่คือ made with ไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ที่ท่านใช้ ไม่ว่าจะเป็นรถ อี วี ที่ท่านขับ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ที่ท่านใช้ ทุกอุตสาหกรรมมีไต้หวันอยู่ในนั้นหมด เขาคิดว่า made with ไต้หวัน ผมคิดว่า made in มันไม่พอ ต้องกลายเป็น made with Thailand แล้วให้ Thailand เปลี่ยนไป เปลี่ยนจากขอบเขตประเทศไทยที่เป็น area base ให้เป็น supply chain base supply chain base ไปถึงไหน ประเทศไทยก็ต้องไปอยู่ที่นั่น เราต้อง ไม่ใช่แค่เน้น product อย่างเดียว แต่ต้องเน้นที่ product แล้วก็ process ในการทำงานด้วย เช่นอุตสาหกรรมชิปของไต้หวัน ส่งเสริม เอฟ ดี ไอ แทนที่จะ inflow อย่างเดียว เราต้องดูทั้ง inflow แล้วก็ outflow ต่อไป เค พี ไอ ในการดูแลของเศรษฐกิจไทยต้องไม่ใช่แค่ จี ดี พี แต่ต้องดูที่ จี เอ็น ไอ เป็นหน่วยวิเคราะห์เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเป้าหมายเป็นแบบนี้ ถ้าเราคิดว่า direction ในการเปลี่ยนแปลงต้องเป็น made with เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอัปเกรดประเทศไทยผ่าน ห้า นโยบาย โดยที่ผมเอาโมเดลของศาสตราจารย์ไมเคิลพอร์เตอร์มาเป็นตัวตั้ง นั่นก็คือ Nine Model ทุกท่านคงจะคุ้นเคยกับภาพตรงนั้น อันที่หนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบภาครัฐ เราต้องเพิ่มการแข่งขันครับ เพิ่มการแข่งขันในทุกอุตสาหกรรม อย่างเช่นอุตสาหกรรมสุราก้าวหน้า นโยบายสุราก้าวหน้าในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มเป็นต้น ในเรื่องของการศึกษาอาชีวะครับ อาชีวะต้องเรียนฟรี ทุกวันนี้แรงงานขาดแคลนในภาคอาชีวะ แต่ว่ามีคนจบอาชีวะน้อยมาก อันที่สามเรื่องของอุตสาหกรรมสนับสนุน เราสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับการเปิดตลาดซื้อขายไฟฟ้าเสรีครับ อันที่สี่เรื่องการแก้ไขคอร์รัปชันเรามีระบบ เอ ไอ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับคุณทิมพิธา